สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์ครับที่เพิ่งเข้าฉายเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าส้มป่อยนะครับผลงานการกำกับจากผู้กำกับน้องใหม่นะครับก็คือคุณโจ้ อรุณกร พิคนะครับแล้วก็คุณค็อป อนวรรษ พรมแจ้นะครับซึ่งถึงเขาจะเป็นหน้าใหม่นะครับแต่เขาก็มีประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้วนะครับคุณค็อป อนวรรษนะครับเคยร่วมเขียนบทครับซีรีส์เรื่อง The Gifted แล้วยังร่วมเขียนบทนะครับซีรีส์ Love Song Love Series นะครับตอนสิ่งของอีกด้วย แล้วทั้งสองคนนะครับทั้งคุณโจ้ทั้งคุณค็อปนะครับ เขาทำหนังสั้นส่งประกวดอยู่แล้วนะครับเป็นสายหนังสั้นที่ทำส่งประกวด ก็คือเขาทั้งคู่นะครับคลุกคลีวงการภาพยนตร์วงการซีรีส์มาระดับหนึ่งแล้วนะครับส่วนใหญ่จะไปทางหนังสั้นครับแล้วก็ส่งประกวด และคุณค็อป อนวรรษนะครับเขาได้เขียนการ์ตูนแก๊กขึ้นมาครับว่าด้วยเรื่องของสาวชาวเหนือครับแต่ว่าเป็นสาวชาวเหนือในแบบที่เราไม่ค่อยเห็นในสื่อต่างๆครับเพราะว่าในตามขนบประเพณีที่เราเคยเห็นที่เราดูละครดูภาพยนตร์ต่างๆเขาจะแสดงสาวเหนือก็คือมีความเรียบร้อย มีความเป็นกุลสตรี มีความแบบเนิบๆแต่ว่าการ์ตูนที่คุณค็อปเขียนนะครับมันจะเป็นแบบสาวเหนือ ที่มีความมั่นใจมีความแก่นเซียว แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียบร้อยนะครับส้มป่อยนะครับตอนแรกเป็นการ์ตูนแก๊กทาง Facebook นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมแบบล้นหลามเลยในตอนนั้นนะครับคุณค็อปเขาก็อยากต่อยอดครับเอาการ์ตูนแก๊กที่เขาทำอยู่มาพัฒนาเป็นภาพยนตร์ แล้วก็ต่อยอดพัฒนาจนกลายมาเป็น teaser ภาพยนตร์เวอร์ชันแรกนะครับก็คือส้มป่อย The Movie บันทึกลับฉบับคนเมียงนะครับซึ่งคุณสามารถไปหาดูได้ใน YouTube เลยมันมี teaser ของเวอร์ชันนี้อยู่นะครับแล้วคุณค็อปนะครับก็ชวนคุณโจ้มาร่วมทำโปรเจกต์นี้ด้วยครับ เพราะว่าคุณโจ้เป็นสายที่ทำหนังนะครับในจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้ว ทำพวกหนังสั้นอะไรพวกนี้ครับเขาก็เลยชวนกันมาทำหนังครับ ไอ้ส้มป่อย The Movie บันทึกลับฉบับคนเมียงนะครับ แต่ว่ามันก็เกิดปัญหาขึ้นครับก็คือ ไม่สามารถหานายทุนมาลงทุน แล้วก็ทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาเป็นภาพยนตร์จริงๆได้ ทั้งสองก็เหมือนพับโปรเจกต์นี้ไปก่อนครับ จนไปเจอค่าย M Picture นะครับ แล้วก็ได้พัฒนาตัวบทตัวเรื่องพวกนี้จนออกมาเป็นภาพยนตร์ที่ฉายในโรงจริงๆ ซึ่งพอได้ทำกับค่ายใหญ่นะครับ ตัวหนังมีความจริงจังมากขึ้น มีสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ได้คุณโขมนะครับ ก้องเกียรติ โขมศิริครับผู้กำกับชื่อดังครับที่ทำเรื่องชัยยา ขุนพันธ์เฉือน ลองของนะครับ หรือภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องล่าสุดก็คือ Bangkok Breaking นะครับ เป็นผู้กำกับสายระทึกขวัญนะครับ สยองขวัญสายแอคชั่นเลย ซึ่งได้รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ในเรื่องนี้นะครับ คอยดูแลการผลิตโดยรวมนะครับ แล้วก็คอยเป็นแบบ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้กับผู้กำกับใหม่2คนนี้นะครับ รวมทั้งนะครับยังมีคุณมะเดี่ยวชูเกียรติ ศักดิ์วีระกุลนะครับผู้กำกับรักแห่งสยาม 13 เกมสยอง คนผีปีศาจโฮมนะครับดิวไปด้วยกันนะครับ มาเป็นที่ปรึกษาของเรื่องนี้ให้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับองค์ประกอบของเรื่องส้มป่อยนี่ อัดแน่นไปด้วยคนเก่งเลยนะครับ คนมีประสบการณ์ ทั้งพี่โขมนะครับ พี่มะเดี่ยวนะครับ รวมถึงตัวผู้กำกับทั้งสองคนก็มีประสบการณ์มาบ้างแล้ว ในวงการภาพยนตร์วงการซีรีส์นะฮะส้มป่อยนะครับว่าด้วยเรื่องของหญิงสาวเหนือชาวลำพูนนะครับ ที่ มีปมฮะ ตัวเขาอยากมีแฟนเป็นคนกรุงเทพ เพราะว่ามีปมมาจากที่บ้าน คือในทุกๆปีครับ มันจะมีการรวมญาติกันที่ต่างจังหวัด ญาติแต่ละคนก็จะมาแบบพบหน้าเจอกันพูดคุยกัน และหนึ่ง topic ครับที่ญาติมักจะคุยกันก็คือเอาชีวิตตัวเองมาอวดครับ ว่าตัวเองมีชีวิตดียังไงบ้าง หลานหรือว่าลูกตัวเองได้ดีขนาดไหนแล้วมีหน้าที่การงานยังไงนะครับ ซึ่งในจุดนี้มันก็เป็น pain point ของนางเอกครับ คือญาติทุกคนนะครับในตระกูลต่างมีสามีเป็นคนกรุงเทพหมดเลย แต่ตัดมาที่แม่ของเขานะครับ ได้ไปแต่งงานนะครับ ร่วมใช้ชีวิตกับ หนุ่มที่ไม่ใช่หนุ่มกรุงเทพ คือพ่อของนางเอกอะไม่ใช่คนกรุงเทพนั่นเอง เขาก็มี pain point ครับว่าทำไมแบบแม่ไม่ไปแต่งงานกับคนกรุงเทพ ถ้าแต่งงานกับคนกรุงเทพเขาน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วเขาก็มีความคิดที่อยากแบบไปอยู่กรุงเทพไปหาแฟนเป็นคนกรุงเทพ คือผมว่าในจุดนี้นะครับมันแอบใส่ความเหลื่อมล้ำไว้นิดนึง มีการแทรก message มีการใส่ประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำมา เพราะว่าสมมุติถ้าแบบ ความเจริญอ่ะมันทั่วถึงแบบเท่ากันทุกจังหวัดอะ คนก็ไม่ต้องแบบดิ้นรนเข้าสู่เมืองใหญ่ เข้าสู่กรุงเทพ คือถ้าตัวส้มป่อยอะครับ เขารู้สึกว่าบ้านเมืองที่เขาอยู่อะจังหวัดที่เขาอยู่มันเจริญมันดีอยู่แล้วอะเขาคงไม่อยากแบบ ดิ้นรนเพื่อหาแบบแฟนหาสามีเป็นคนกรุงเทพหรอกครับ คือเขาก็อยากยกระดับให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้น ให้หลุดพ้นจากชนบทที่เขาอยู่อย่างนี้สักที มันเป็นหนังที่คุณจะดูเอาบันเทิงก็ได้นะครับ มันให้ความบันเทิงได้ดีมากเลย มันทำหน้าที่ของการเป็นหนัง comedy ได้แบบตอบโจทย์ได้แบบดี มันทำหน้าที่ของการเป็นหนัง comedy ได้ดีเลยครับ แต่ถ้าคุณลอง มองให้ลึกลงไป คือไม่ต้องมองให้ลึกหรอกครับ เรามองเนี้ย แค่ผิวเผินเนี่ยเราก็รู้แล้วมันคือความเหลื่อมล้ำ ที่แบบ กรุงเทพกับต่างจังหวัดอ่ะมันเจริญไม่เท่ากัน ทั้งที่ความจริงอ่ะมันควรจะกระจายความเจริญอ่ะให้ทั่วทั้งประเทศ คือคุณอยู่จังหวัดไหนอ่ะคุณก็สามารถหางานทำในจังหวัดนั้นได้เลย ไม่ต้องแบบกระเสือกกระสนดิ้นรนมาทำงานในกรุงเทพ ส้มป่อยนะครับมันเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ที่แบบพล็อตเรื่องแบบเดิมๆที่เราเคยดูเลย แต่สิ่งที่ดีของเรื่องนี้ก็คือเสน่ห์ของนางเอกครับ เหมือนทีมงานผู้กำกับเขารู้วิธีที่จะดึงเสน่ห์ของน้ำตาลออกมาทำให้แบบเราดูแล้วเรารู้สึกแบบ ตกหลุมรักส้มป่อยคนนี้เขาดูทั้งน่ารักทั้งดูมีเสน่ห์นะครับ คือตัวหนังอะขับ เสน่ห์ของนางเอกออกมาได้แบบเต็มที่เต็มความสามารถมากๆ แล้วตัวนางเอกนะครับผมยอมรับเลยว่าเรื่องนี้เขาเล่นเต็มที่มากๆ คือไม่ห่วงสวยไม่ห่วงแบบลุคความเป็นนางเอกเลย คือใส่เต็มที่มากๆครับ อย่างแรกที่ต้องชมนะครับก็คือ casting การเลือกนักแสดงแต่ละคนน่ะผมรู้สึกว่าค่อนข้างเหมาะกับบทบาทในเรื่องมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกนะครับพระเอกพระรองเพื่อนนางเอกอ่ะผมว่าแบบ cast ออกมาได้ลงตัว คือในนักแสดงส่วนใหญ่เขาก็เป็นคนภาคเหนือจริงๆนะครับ เขาก็เลยดูมีความเข้าใจกับบริบทความเป็นภาคเหนือ อีกสิ่งที่ผมชอบสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือมันไม่มีแบบ dirty joke ไม่มีพวกตลกแบบ เหยียดตลกแบบคุกคาม ใช้เรื่องเพศมาเพื่อให้มันตลกอะครับแบบหนังไทย comedy เดิมๆที่เราเคยดูมาแบบตลกเหยียดปมด้อยตลกเหยียดร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องนี้คือไม่มีครับแล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เราดูแล้ว feel good จริงๆอะมันไม่ใช่แบบมุกตลกที่เราดูแล้วแบบ <sighs> แล้วแบบหยีอะไรอย่างนั้นอะเป็นตลกแบบ clean ๆที่ผมว่ามันสามารถดูได้ทั้งครอบครัวนะถึงมันจะมีคำหยาบของภาษาเหนือบ้างเถอะแต่ว่า โดยรวมอ่ะมันก็ยังถือว่าในระดับที่โอเคครับอีกหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือเรื่องนี้มีการแสดงที่ over acting อย่างเห็นได้ชัดเลยคือมันจะมีความเป็นละครนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าด้วยตัว character ของส้มป่อยแล้วก็ของเพื่อนของส้มป่อยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับคือมี character ที่มีความเป็น over acting ในตัวเองอยู่แล้วมันก็เลยแสดงออกมาให้เป็นอย่างนี้แต่ว่าพอ ผมได้ย้อนไปดู teaser ไอเวอร์ชันแรกอะครับส้มป่อย The Movie อะ มันมีความเป็นธรรมชาติที่มากกว่านี้คือถ้าเทียบการแสดงกันนะส้มป่อยเวอร์ชันล่าสุดที่ฉายในโรงภาพยนตร์นะแสดงดีกว่าส่วนเวอร์ชันแรกมันจะมีความเป็นแบบบ้านๆนะครับ feel มันเหมือนไทยบ้านนะฮะคือไม่รู้ว่าเขา เพิ่มความ over acting ไปอีกเบอร์หนึ่งเพื่อให้หนังมันดูแบบสนุกหรือเปล่า เพราะว่าตัวหนังอะมันไม่ได้เลือกใช้วิธีการตลกแบบ หนังไทยทั่วไปที่เราเคยดู คือใช้มุกแบบเหยียดสังขาร มุกหยาบที่เกี่ยวกับเพศอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยใช้การ over acting อ่ะเพื่อทำให้มันดูตลกแทนหรือเปล่าจะได้ถูกจริตกับคนดูหมู่มาก ในมุมผมนะครับถ้าการแสดงมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ มันจะดีมากๆเลยแต่ว่าถ้าถามในความบันเทิงความฮาความสนุกอะ ผมว่า ไอเวอร์ชั่นที่ออกมาเนี่ยเวอร์ชั่นน้ำตาเนี่ยแบบตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆคือผมไปดูในโรงนะครับคือส่วนตัวผมไม่ใช่คนที่เส้นตื้นขนาดนั้น ผมดูเราก็ยังได้แบบยิ้มมุมปาก ได้แบบฉีกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนรอบข้างในโรงผมนะครับคือหัวเราะกันดังลั่นเลย ซึ่งนั่นก็แปลว่าหนังเรื่องนี้ มันทำหน้าที่ของการเป็น comedy ได้ดีมากๆแล้วความ over acting ที่เขาใส่เข้ามามันทำให้คนดูรู้สึกสนุกไปด้วยนะครับมันอาจจะถูกจริตกับคนดูส่วนใหญ่ก็ได้ เขาเลยใส่มานะครับแต่ถ้าสำหรับผมนะครับผมอยากให้มันดูธรรมชาติมากกว่านี้นิดนึงให้ feel ออกประมาณแบบไทบ้าน The Series เนี่ยผมชอบเลยแต่โดยรวมนะครับสำหรับส้มป่อยอ่ะมันก็เป็นหนังที่ ผมดูแล้วรู้สึกแบบเพลินๆ feel good อะดูแล้วไม่ได้รู้สึกแย่เลย ทั้งเสน่ห์ของนางเอกนะครับที่แบบ ฟุ่มเฟือยมากๆ มีเสน่ห์ได้ฟุ่มเฟือยจริงๆ หนังอะแบบ production ดีภาพสวย และการถ่ายทำและตัวบทอะ ขับเสน่ห์ของน้ำตาลที่เป็นนางเอกออกมาได้แบบดีสุดๆ ความฮาในเรื่องนะครับ ส่วนใหญ่มันเน้นไปที่แบบฮาด้วยสถานการณ์มากกว่า ฮาด้วย situation นั้นๆ ไม่ได้ฮาเพราะการด่าเหยียด มันฮาด้วยสถานการณ์ของหนังที่มันสร้างขึ้นสำหรับส้มป่อยนะครับ ผมให้คะแนน 6.7 เต็ม 10 เลย คือผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบนะ มันตอบโจทย์ในความเป็น comedy ได้เลย มันทำหน้าที่ของการเป็นหนังตลกหนัง comedy ได้ดีมากๆ คือถ้าเป็นคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้เส้นลึกแบบผมอะคุณไปดูคุณก็น่าจะฮา น่าจะตลกแบบดูเสร็จก็มีความสุขกลับบ้านแบบสบายใจอะ แต่สำหรับผมที่เส้นลึกนะครับ ผมดูผมก็ยังรู้สึกว่าแบบ มันก็มีแบบบางมุก ที่ทำให้เราแบบ ยิ้มมุมปากได้บ้างอะครับ ก็รู้สึกดี และการที่มีแบบผู้กำกับระดับตำนานอย่างทั้ง คุณโขมนะครับ คุณมะเดี่ยว เข้ามาช่วยในการทำเรื่องนี้ มันทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้ลงตัวแล้วก็ ละมุนมากๆเลยฮะ รวมถึงผู้กำกับหน้าใหม่ทั้งสองคนนะครับ ผมว่าแบบฝีมือดีเลย อนาคตไกลแน่นอน และเขาก็มีประสบการณ์มาบ้างแล้วพอสมควรนะครับ คือมันเป็นแบบ องค์ประกอบหลายอย่างที่มันค่อนข้างลงตัวครับ นักแสดงก็เก่ง casting ก็ดี ภาพสวยอะไรหลาย ๆ อย่างมันลงตัวนะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่